ดวงชะตาฟ้าลิขิตชีวิตชาวราศีมีนช่วงระหว่างวันที่ 20 ถึงวันที่ 31 เดือนพฤษภาคม 2568 ชาวราศีมีนเนี่ยในช่วงนี้นะคะ เรื่องการเงินของคุณ คุณยังมีเงินอยู่นะคะ ยังมีเงินเอาไว้ใช้จ่ายหมุนเวียน เงินก็ยังเข้ามาไม่ขาดสายนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องภาระหนี้สินที่คุณต้องรับผิดชอบหรือภาระต่างๆรอบตัวคุณนะคะ ที่คุณต้องรับผิดชอบในการใช้จ่ายนะคะ หรือบางท่านอาจจะมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงินทองที่ คนอื่นยืมไปแล้วยังไม่เอามาคืนนะคะ ก็อย่าไปซีเรียสมันมากนะ ด้านการงานท่านใดที่ทำธุรกิจส่วนตัว ช่วงนี้คุณยังสามารถที่จะทำเงินทำทองได้นะคะ ยังค้าขายได้ลูกค้าก็ยังให้การตอบรับคุณอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีคู่แข่งอยู่บ้างนะคะ ก็อย่าไปกังวลเราก็ทำของเราไปนะคะ คุณก็ยังมีโอกาสที่จะทำเงินได้ดีอยู่นะคะ ส่วนท่านใดที่ทำงานเป็นเงินเดือนนะคะ เป็นบริษัทหรือเป็น ราชการนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้รับการโปรโมทมากขึ้นนะคะ หรือช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังรวบรวมผลงานนะคะกำลัง ทำผลงานออกมาให้เข้าตากรรมการนะคะ ก็มีโอกาสที่จะไปได้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องเพื่อนร่วมงานนะคะ อาจจะมีความกดดันอยู่บ้างนะคะ อาจจะมีการติฉินนินทากันอยู่บ้างนะคะด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ยังปรึกษาหารือกันได้คุยกันได้นะคะ ก็แนะนำว่ามีอะไรก็ปรึกษาหารือกันนะคะ พูดจากันด้วยเหตุผลนะคะ คุณก็จะมีความรักที่ยืนยาวนะคะ ส่วนท่านใดที่เป็นคนโสดนะคะ ช่วงนี้ก็อยู่เป็นคนโสดสวยๆหล่อๆไปก่อนนะคะ ส่วนจะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยคุณก็ ค่อยๆดูค่อยๆศึกษากันไปกันแล้วกันนะคะ ช่วงวันที่ 20 ถึงวันที่ 22 เนี่ยงานคุณจะเยอะมากเลยนะคะ บางท่านต้องเดินทางต้องติดต่อประสานงานด้านต่างๆ อาจจะว้าวุ่นหน่อยนะคะ หรือบางท่านต้องระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ ส่วนวันที่ 23 ถึง 24 เนี่ยก็ดีหน่อยนะคะ ค่อยยังชั่วนะคะ ความรู้สึกดีๆนะคะ หรือคุณก็จะแฮปปี้มีความสุขโล่งอกโล่งใจมากขึ้นนะคะ มีความสุขดีค่ะในช่วงของวันนั้นนะคะ แล้วก็25วันที่ 25 26 นะคะ ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงวันที่คุณอยากจะได้อะไรคุณก็จะได้นะคะ อย่างเช่นคุณอยากจะซื้อข้าวซื้อของ อยากจะช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ หรือสิ่งที่คุณคาดหวังนะคะ มันก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ในช่วงของวันนั้นนะคะ วันที่ 27 ถึงวันที่ 28 นะคะ ช่วงนั้นก็งานก็จะว้าวุ่นหน่อยนะคะ งานเยอะงานยุ่งนะคะ ท่านใดที่ทำการงานวันนั้นก็จะยุ่งมาก หรือแม้กระทั่งการเดินทางนะคะ ก็ต้องรู้สึกว่ามันต้องแบบเร่งรีบนะคะ หรือขับรถขับลาเนี่ยต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยนะคะ ส่วนวันที่ 29 ถึง 31 นะคะ ทุกอย่างก็จะแฮปปี้ดีมีความสุขดีในช่วงของวันนั้นนะคะ ยิ่งใครที่ติดต่อประสานงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะ ค่อนข้างที่จะดีมากเลยทีเดียวนะคะ หรือบางท่านก็มีโอกาสที่จะได้ไปทำบุญไหว้พระ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือได้รับพรอันประเสริฐนั่นเองนะคะ นี่ก็คือการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีน โดยภาพรวมที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับพวกคุณนะคะ แต่ว่าคนเราก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาผิวพรรณนะคะ หรือชื่อที่คุณใช้เบอร์โทรที่คุณใช้นะคะ มันก็มีผลนะคะ การเกิดวันที่ต่างกันปีที่ต่างกัน เวลาที่ต่างกันด้วยนะคะ ก็จะมีผลต่อดวงชะตา อันนี้อาจารย์ก็จะมายกตัวอย่างท่านที่เกิดวันต่างๆนะคะ วันอาทิตย์คุณก็ต้องมีกำลังใจมีพลังใจเข้มแข็งมากกว่าทุกวันนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะ เรื่องการงานของคุณเนี่ยคุณต้องโชว์ผลงาน ให้ดีมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้แล้วก็ต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ จึงจะประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าเราจะเป็นคนที่มีอีโก้สูงเนี่ยมันก็คงจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าโดยส่วนมากเนี่ยชาวราศีมีนและเป็นคนวันอาทิตย์เนี่ยนะคะ ก็จะมีความ เขาเรียกว่าอ่อนน้อมถ่อมตัวสูงนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่ถ้าหากว่าทำตรงกันข้ามเนี่ยความสำเร็จมันก็จะยากหน่อยนะคะนะก็แนะนำว่าให้อ่อนน้อมดีกว่านะคะ มีอะไรก็รับฟังผู้อื่นให้มากนะคะ แล้วก็คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ส่วนท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์เนี่ยก็จะเป็นคนที่มีความน่ารักอยู่แล้วนะคะทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะเอาใจใส่คนรอบตัวนะคะ ช่วงนี้เรื่องการงานของคุณก็จะสำเร็จได้นะคะ เพราะว่าคุณจะเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบในทุกด้านนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ทำผลงานนะ เพราะนั้นคุณก็ตั้งอกตั้งใจทำนะคะ แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ผู้ใหญ่ก็จะเอ็นดูคุณมากเป็นพิเศษด้วยนะคะ ส่วนท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ คุณก็จะเป็นคนที่มีความขยันขันแข็ง อันนี้ก็คือขึ้นชื่อนะคะ เกี่ยวเรื่องความขยันนะคะ ความอดทน แต่ช่วงนี้คุณอาจจะมีความกังวลไปหน่อยว่า สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันจะสำเร็จไหมนะคะ ก็แนะนำว่าให้ทำต่อไปนะคะ ยังไงก็มีความสำเร็จแน่นอนนะคะ แล้วก็อย่าไปหวาดระแวงอะไรมากจนเกินเหตุนะคะ ท่านที่เกิดวันพุธนะคะ ช่วงนี้คุณก็ต้อง มีการวางแผนดีมากเลยนะคะ ช่วงนี้นะ แล้วก็แผนบางอย่างของคุณเนี่ยคุณอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแผนด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องคำพูดคำจาของคุณผู้ใหญ่ก็รับฟังอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าคุณทำการค้าเนี่ยคุณใช้คำพูดคำจานะคะ ให้เป็นประโยชน์นะคะ การติดต่อการสื่อสารการประสานงานต่างๆนะคะ มันจะทำให้คุณมีความสำเร็จมากๆเลยนะคะ ท่านที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ช่วงนี้คุณก็จะใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะทำผลงานให้ออกมาดีนะคะ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดี แล้วก็ช่วงนี้การติดต่องานนะคะ กับผู้ใหญ่นะคะ ก็จะส่งผลดีต่อตัวคุณมากๆเลยนะคะ ผู้ใหญ่จะหยิบยื่นโอกาสให้แก่คุณนะ ท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะกังวลในเรื่องของความรักมากเกินไปนะคะ หรือกังวลเรื่องการเงินมากเป็นพิเศษนะคะ โดยเฉพาะเงินทองที่ จ่ายไปแล้วนะคะ อะไรที่มันเสียไปแล้วก็ให้มันผ่านไปนะคะ ยังไงคุณก็ยังมีเงินอยู่นะคะ คุณอย่าไปกังวลมันเยอะ เดี๋ยวมันจะส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายนะคะ ด้านความรักก็เช่นกันนะคะ คุณก็อย่าไปกดดันหรืออย่าไป บีบคั้นมันมากเกินเหตุนะคะ ท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ ต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์ในช่วงนี้คุณมีความมุ่งมั่นหาผลประโยชน์ลาภผลต่างๆนะคะ อยากให้มันสำเร็จมันก็จะสำเร็จตามเป้าหมายที่คุณตั้งใจเอาไว้นั่นแหละนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ช่วงนี้ก็ดีด้วยนะคะ คุณทำงานเนี่ยคุณก็จะประสบความสำเร็จดีนะคะ คุณก็จะใช้ความรู้ความสามารถที่คุณมีทั้งหมดนะคะ เพื่อที่ว่าจะทำให้มันดีนั่นแหละ แล้วก็คุณก็มีพรรคพวกที่คอยช่วยเหลือคุณดีด้วยนะคะ